120Y มีคนไปเปิดแล้วบอกสวย
ครับ
เดี๋ยวฟิล์มอย่าเพิ่งเปิดก่อนนะเดี๋ยวรอพี่ดำก่อน รอจ้า ขอบคุณค่ะพี่พรุ่งนี้เปิดให้นะ
ไหมพรม ถ่ายรูป รายการนี้เป็นไหมพรมนะลูกค้า PK 120Y โอ้สวยเยอะเยอะ
ไหมพรม
โอ้ยสวยอ่ะ
เออน่ารักเลย
เดี๋ยวหนักกว่าอีก
นี่ไงใครชอบแขนสั้นเนี่ย เนี่ยใครชอบแขนสั้นเนี่ยแขนสั้นเนี่ยใช่ไหม แขนสั้นแขนกุดเนี่ยใครชอบเนี่ยพี่ แขนสั้นล้วนไหม โอ้ยใช่เลย
นี่ นี่ยังสวย
สุดสุดพี่ตัวนี้เป็นไหมพรมแบบ แฟชั่นนะจ๊ะ โอ้โห
ยังสวย เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นน่ะโอ้
ใส่ได้ป่ะเนี่ย
แฟชั่นจริงด้วยอ่ะแฟชั่นจริงด้วย อ่ะใครที่ถามหาแขนสั้นพี่ แขนสั้นแขนกุดรหัสนี้เลย 120Y แขนสั้นแขนกุดรหัสนี้เลยจ้ะ โอ้โห
จำเอวด้วย
ไหมพรมแขนสั้นจ้ะ แขนสั้นแขนกุดค่ะ มาเลย กู เมื่อกี้ กู น่ารักมากจำนวนไม่ต้องถามเลย คาดว่าน่าจะเยอะ คาดว่าน่าจะ500ไหมอะ400ไว้ก่อน400 500ก่อน ไหมพรมบางแขนสั้นมาพี่ มาน้องเกาน่ารักมากเลย
อืม
แขนสั้นแขนกุด summer นี้
นี่หน้าร้อนมาเลย
แน่นอนแม่ ใช่ เนี่ยน้องเกามาพี่โอ้โห crop พี่จ้า crop น้องเกา crop น้องเกาน่ารักอ่ะ โอ้โห เอาดิ เนี่ย crop น้องเกาไหมพรมแขนสั้น crop น้องเกาไหมพรมบางไหมพรมใส่เนี่ยเอามา Uniqlo Uniqlo แม่ อุ้ยใส่กับ LCP ได้นะเนี่ย LCP เมื่อกี้นะ อุ้ย แบนฉ่ำแบนเยอะทรงสวยจ้ะจัดเลยจัดเลยสวยมาก ฝั่งนู้นใช่ไหมพี่ดำ โอ้ยสวยมากอ่ะ ดูดิแม่ สวยมาก
นี่
โอ้ยตายแล้วสวยมากแม่สวยมาก งาน crop ดู งาน crop โอ้ยใครอยากรับหมดเร็วเลย ใครอยากรับหมดเร็วเลยจ้ะ บางๆสวยๆจ้ะ จำนวนอะเยอะแน่นอน จำนวนเยอะแน่นอนเลยแบบเนี้ย หยิบมาก็ล่วงหยิบมาก็ล่วง โอ้ยโคตรน่ารักเลยว่ะ
เต็มใจมัน
น่ารักมากแม่ดูดิ แบบบางบางเบานะจ๊ะ งานน้องเกานะ แบรนด์ เลิศอ่ะเลิศอ่ะน่ารักโคตร โอ้โหใหม่มากเลยเธอ ใหม่มาก ใหม่มาก โอ้แม่ แม่ที่สุดอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ ไม่พรมแขนสั้นนี่แหละ ลูกค้าถามเยอะมาก ใส่เดียว โอ้โหโคตรน่ารักเลยฟิล์ม สวยจริงๆสวยจริงๆผ้าสดมากเลย เหมาะเลยจ้ะ ตอนนี้ เหมาะเลยแม่
อืม
โอ้โห crop อ่ะแล้วนางเป็น crop อ่ะ crop ออกดีมากเลยอ่ะ เนี่ย แม่ดูดิ ยังสวยเลยอ่ะ โคตรน่ารักเลยอ่ะ อุ้ยน่ารักมาก ใหม่จริงอะไรจริงมากเลย แขนสั้นแขนสั้น แขนกุดใส่เดี่ยวมีแต่ว่ามันไม่เยอะนะ หลักๆก็แขนสั้นแล้วก็มีงาน crop นะคะ crop น่ารัก น่ารักจริงอ่ะน่ารักจริงอ่ะดูดิ
ไหนมันโกง
โอ้ น่ารักเวอร์อ่ะดูดิน่ารักมากใหม่มากค่ะ ก้อน80 โลนะ H&M นะคะ H&M
อันนู้นไว้บน
ก้อน80 โลน่ารักโคตรอ่ะ
จำนวนเนี่ยเยอะเนี่ย
เยอะเยอะพี่ว่า
400 500นะ
เดี๋ยวค่อยนับแล้วกันอันเนี้ย อันนี้ค่อยนับแล้วกัน สวยจริงๆค่ะสวยจริงๆพี่ๆที่ถามไว้
อยู่
พี่ๆที่ถามไว้อันนี้ ได้เลยรหัสนี้ รหัสนี้เลย นี่แหละ สวยมากๆแล้วงานน้องเกาออกดีด้วยนะ เมดอินเกาอ่ะ ความครอปพี่ งานเขาไม่มีเปื้อนไม่มีแบบว่าเป็นคราบแบบ คือมันไม่มีตัวที่เราจะต้องคัดทิ้งเลยนะเข้ามา โอ้งานมันสภาพดีมากเลยอ่ะ PK ตู้จะลงที่ Pusitarr ที่เดียวนะพี่นะไม่มีที่อื่นนะ น้องน่ารักจริงค่ะ เนี่ย นี่เลยพี่ นี่เลยพี่ใครชอบเนี่ย นี่เลยพี่ ตรวจสอบแบบไหนลูกค้าได้แบบนั้นนะคะทุกตัวทุกอย่างที่อยู่ในกระสอบพี่อันเนี้ย ถ้าพี่อยากจะให้รีดอย่างเดียวอ่ะ แจ้งได้นะเรามีบริการรีดนะ แต่ว่าเราไม่มีบริการซักนะ
รีบอย่างเดียว
ใช่เรามีบริการรีดอย่างเดียว รีดกระสอบละ
นี่ตัวเล็กๆอะสวย
600 บาท มันเป็นทรง crop อ่ะมันโคตรสวยเลยอ่ะ มันเป็นทรง crop เนี่ยดูดิ โคตรสวยเลย มีบางตัวก็ ป้ายห้อยนะคะป้ายยังอยู่ น่ารักมากเลยพี่ น่ารักมาก เดี๋ยวนับให้นะคะ
อยู่
Uniqlo แนว crop อ่ะ สวยมากเลยอ่ะบางแขนสั้น งานมือหนึ่งค่ะ crop น่ารักอ่ะ สวยมากเลยเธอ crop สวยๆเลยอ่ะ โอ้ตายแล้วงานดีมากเลยอ่ะ สภาพดีมาก
อืมไม่คน
120Y อย่างสวยเลย เนี่ยอย่างสวยเลยแขนสั้น แขนสั้นแขนกุด แล้วมันเป็นแบบบางด้วย มันเป็นแบบบาง งานไม่มีแบบว่าตัวเสียเลยพี่
เออยังไม่เจอเลย
ไม่มีตัวเสียเลยอะ สภาพแบบเต็มมาก เนี่ยแบบนี้ไปจัดได้นะเจอหลายสีแล้วเนี่ย สีฟ้าอะไรพวกเนี้ยเนี่ย พี่ไปจับเซตได้นะ เอาสีขาวเมื่อกี้ น่ารักจริงๆอ่ะ น่ารักจริงๆอ่ะ นี่ดิ น่ารักจริงๆอ่ะ น่ารักแบบน่ารักมากอ่ะดูดิ น่ารักมาก น่ารักมากพี่น่ารักมาก และที่สำคัญคือสะอาดมากค่ะ น่ารักมาก อันนี้ GU นะมันกลับด้านนะ น่ารักมาก มาแล้วสวยเธอ เนี่ยเจอสีดำอีกแล้วเห็นไหม พี่ไปจับเซตเอาได้ ใส่ไงก่อน สวยแบบตะโกนมากเลย H&M นะ แบรนด์ก็ฉ่ำจ้ะ
มันเป็นทรงเล็กๆจำเอวสวยเลย
ใช่แบบทรง crop ไง แนว crop เป็น crop แฟชั่นอย่างเงี้ย crop แฟชั่น
โอ้ยยังสวย
ไอเซคัน แบรนด์น้องเกาออกดีนะ
นี่ นับจำนวน
มันไปตีนับฝั่งนี้ก่อนก็ได้ แบรนด์น้องเกาออกดี ครอปก็สวยพี่ เหมาะกับช่วงนี้เลยพี่เนี่ยช่วงเนี้ย summer แบบเนี้ย
ตัวนี้สวยติดกระดุมสักหน่อย
เนี่ยดูดิ น้องโคตรน่ารักเลยอ่ะ เกาะอก เกาะอกซาร่า
อืม
ไม่มีอกให้เกาะด้วยไง เรื่องของเรื่อง นี่บางตัวก็เป็นป้ายติดอยู่นะ Made in Italy อ่ะ โอ้งาน deadstock เธอ มือหนึ่งจ้ะ ไหนหน้าไหนหลังวะ นี่ ป้ายห้อย โคตรน่ารักเลย บางตัวนะถ้าเราซักเพิ่มนะความฟู ของตัวใหม่อ่ะม
เนี่ยเป็นแบบใบพรมใหม่แบบนี้ใบพรมเนี่ยั
นจะฟูใช่มันจะฟูอปัตติโถ
ซักไว้ปูแน่เลย
ใครเปิดเพลงนี้อีกแล้ววะ
อืมสวย
น่ารักมากเลยอ่ะ สวยจังเลยพี่ ซาร่า งานมือหนึ่ง45,000 วอน ซาร่า สายเดี่ยว ใส่ไม่เป็น ผ้าดีมากเลยอ่ะ ผ้าสะอาดมาก สะอาดสวยมากพี่ ใหม่มาก คือแขนยาวมันมีแต่ว่ามันน้อยมากนะไม่ถึง10 ตัวพี่ ที่เหลือมันก็คือแบบเป็นแขนสั้นกับ เขาเรียกว่าอะไรนะแขนกุดนะ ใดๆคือสวยค่ะ สวยจริงๆสวยใหม่เอากลับด้าน ระวังนี้ก็ได้
S second
อุ้ยน่ารักว่ะ น่ารักมาก
นักเรียนญี่ปุ่น S second
ที่อยู่
น่ารักมากเลยอ่ะดูดิ น่ารัก เนี่ยใครที่ชอบแบบเป็นแนว summer สายเดี่ยวนะ
สายเดียว
ป้ายห้อย ทรง crop ก็สวยนะทรง crop ก็ออกดีนะ
อืมครับ
เหมือนมันออก crop ดีอ่ะ แบรนด์ก็ฉ่ำนะ ซาร่าเนี่ย
ซาร่า แบรนด์นี้ก็ออกฉ่ำนะ
แบรนด์ออกเยอะ เยอะเลยแหละพี่ ข้ามไปบ้างนะพี่นะ
นี่นะครับ
ยกกันพอประมาณแล้วเมื่อกี้ พอปกก็น่ารักมั้ง
ครับปัดที่
โอ้ยน่ารักเลยดิ เป็นแบบแนว crop อ่ะเนี่ยดูดิ สวยอ่ะ สวยจริงๆค่ะพี่ไม่โกหกค่ะ สวยจริงๆเยอะอะ มันตัวเล็กด้วยไงมันตัวเล็ก แบบ ทรงแบบว่าตัวเล็กวัยรุ่นอ่ะ ตัวเล็กวัยรุ่นอ่ะ
ซาร่า
จำนวนมันก็เลยได้เยอะไง อ่ะนี่ตัวใหญ่ก็มี น่ารักยังไม่จบไหมเนี่ย
นี่ตรงไปนี้สิ
คอปกน่ารักมาก
ครับ
ใส่เดี่ยว นั่นดิ สวยอ่ะ มันเป็นแบบบางพี่ บางๆน่ารักน่ารัก ใส่เดี่ยว
นี่ใส่ทำงานเลยแบบนี้
ได้คุณนายมากอ่ะ งานน้องเกาคุณนายมากเลย สวยอยู่นะ งานเขาสวยสวยทุกอย่างเลยนะ
สวย
สวยทุกอย่างเลย เดี๋ยวเหลือ LCP เดี๋ยวเราค่อยมาเปิดแล้วกันพี่ดำ LCP อ่ะ
นี่แบบนี้สวยมากเลยใส่แล้วสวยเลย
น่ารัก งานดีมากพี่ เอาว่าพี่ได้เปิดป้าย PK ติดใจอ่ะ ติดใจอ่ะสวยสวยสภาพดีใหม่สะอาด เกรด AA นะคะ PK เขาจะทำเป็นเกรด AA ไม่ใช่ A ธรรมดานะ 2A นะจ๊ะพี่ 2A นะคะ
เอเอ
เออ